ดาวพฤหัสนะครับดาวแห่งไอเดียปัญญานะครับโคจรเดินหน้าแล้วนะครับหลังจากที่เขาโคจรวิปริตนะครับโหวุ่นวายนะครับเหมือนกับดาวป่วยนะฮะมาหนึ่งร้อยสามสิบกว่าวันนะครับตั้งแต่วันที่เก้าเป็นต้นไปก็จะเริ่มเดินหน้าแข็งแรงอีกครั้งหนึ่งไอเดียปัญญาใครที่คิดอยากทำอะไรก็ตาม ลองขยับขยายดูนะครับสมมติว่าคุณมีไอเดียนะครับในการจะขยับขยายเรื่องงานนะฮะหรือในการหาเงินนะฮะหรือว่าบางทีมีความคิดอยากจะทำอะไรใหม่ๆของตัวเองนะครับบางคนอยากจะยื่นเอกสารบางคนอยากจะทำเรื่องสำคัญสำคัญของตัวเองนะครับลองรีบๆนิดนึงนะครับเพราะว่าดาวพุธนะครับเขาก็ย้ายด้วยดาวพฤหัสเขาก็โคจรเดินหน้าด้วยมันจะส่งเสริมให้ไอเดียปัญญาเราครับไหลลื่นขึ้นมันจะเสริมให้บางทีสิ่งที่เราคิดที่เราทำนะครับมันมีคนช่วยเหลือสนับสนุนแล้วก็มีความคืบหน้าแล้วก็จบได้ไวขึ้นนะฮะ แสดงว่า สมมุติว่าเรื่องของงานนะครับถ้าคุณจะยื่นเอกสารนะครับหรือว่าจะทำหนังสือหรือบางทีจะ ทำเรื่องสำคัญสำคัญจะคุยกับผู้ใหญ่หัวหน้านะครับหรือบางทีมีไอเดียปัญญา ในการจะสร้างผลงานอะไรใหม่ๆนะครับในช่วงจากนี้ไปนะครับก็ลอง ขยับขยายนะบางทีจะขอความช่วยเหลือจากใครก็ตามนะฮะเออโอเคครับจะมีคนช่วยเหลือเราได้ดีขึ้นหรือคนที่เคยช่วยเหลือเรามาก่อนฮะท่านจะช่วยเหลือเราได้ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับนั่นแปลว่าเอาจริงๆคือโดยรวมทุกๆราศีนะฮะถ้าในช่วงนี้มีความคิดอยากจะทำอะไรไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินนะครับลองดูซิว่า บางคนกำลังขยับเขาเรียกขยับขยายนะครับหรือหาช่องทางการเงินใหม่ๆในอะไรอย่างเงี้ยนะฮะหรือที่สองครับเรื่องงานนะครับบางคนมีไอเดียสมมติว่างงานอยู่โอเคให้สมัครงานหรือว่าขอความช่วยเหลือจากใครที่เคยช่วยเหลือเรามาก่อนก็สามารถช่วยเหลือได้หรือถ้าใครที่มีงานอยู่นะครับเรารู้สึกมีปัญหานะฮะอยากจะเคลียร์ใจอยากจะเคลียร์งานอยากจะแก้ปัญหาโอเคช่วงนี้ดาวแห่งปัญญามันเดินหน้าแล้วนะฮะมันจะมีช่องทางการ หา คำตอบหรือว่า หาทางออกครับได้ไวขึ้นนะฮะเดิมทีดาวแห่งปัญญาโคจรวิปริตมันเหมือนกับ คนที่เคยช่วยเหลือเราป่วยไข้ไม่สบายนะฮะอันนี้ยกตัวอย่างนะครับไอเดียไม่ค่อยมีแต่ว่าหลังจากนี้ไปฮะดาวแห่งปัญญาโคจรเดินหน้าแปลว่าบางทีเรื่องบางเรื่องที่คิดไม่ได้นะครับหรือคิดไม่ออกในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยมันจะสามารถคิดออกนะครับตั้งแต่วันที่เก้านี้เป็นต้นไปนะครับแล้วก็เรื่องงานอีกอย่างครับสมมุติว่าเรากำลังจะ สร้างนะครับ ธุรกิจใหม่ๆหรือกำลังจะ คิดค้นหาอะไรบางอย่างที่ทำเพื่อตัวเองนะครับหรือทำเพื่อครอบครัวนะฮะโอเคครับช่วงจากนี้ไปฮะ ลองทำดูนะครับอะไรที่เราคิดอยู่นะฮะหรือเรื่องความรักด้วยนะครับบางทีช่วงความรักในช่วงที่ผ่านมาจะมีปัญหา ที่ไม่ค่อยสบายกายใจนะโอเคช่วงนี้เรามาหาทางออกร่วมกันนะครับมันคือไอเดียปัญญาทางออกทางแก้คนช่วยเหลือนะครับที่มันโดดเด่นขึ้น นั่นแปลว่าถ้าสมมติว่าคุณ อยากจะวางแผนนะครับอะไรร่วมกันนะฮะกับแฟนนะครับโอเคก็ให้ช่วงนี้ทำได้นะฮะบางคนอยากจะคุยเรื่องอนาคตนะฮะเรื่องความรักเรื่องครอบครัวนะฮะระหว่างกันนะไม่ว่าจะเป็นรูปแบบใดก็ตามนะครับให้คุยนะครับตั้งแต่วันที่เก้าเป็นต้นไปมันจะมี ทางออกร่วมกันและบทสรุปมันจะสวยงามหรือบทสรุปมันจะสามารถนำไปใช้ประโยชน์นะครับให้กับตัวเราและคนในครอบครัวได้นะฮะเงินงานความรักแล้วก็สุขภาพก็ยังเกี่ยวด้วยนะฮะบางคนตั้งใจอยากจะลดน้ำหนักเออโอเคลองดูนะมีโอกาสที่จะมีกำลังใจเพิ่มมากขึ้นนะครับหรือมีช่องทางที่ทำให้เราไปได้ไกลกว่าเดิมนะครับบางทีตั้งใจจะลดนะครับผ่านไปสามวันห้าวันนะฮะโอ้หมดแรงนะฮะอันนี้อาจจะไปได้ไกลกว่าเดิมนะฮะอย่างน้อยมันก็โอเคมันมีโอกาสที่จะลดดีกว่าเดิมนะครับหรือว่าจะไปตรวจสุขภาพร่างกายบางที เราเองนะครับหรือจะพาคุณพ่อคุณแม่นะครับไปตรวจสุขภาพร่างกายฮะดาวพฤหัสคือดาวแห่งการ คุ้มครองรักษาแล้วก็เรื่องของการเรื่องสุขภาพด้วยนะฮะช่วงนี้โคจรเดินหน้าแปลว่ามันก็เหมาะนะฮะกับการที่จะพาท่านไปตรวจพาท่านนะครับไปตรวจสุขภาพร่างกายหรือตัวเราเองนะครับบางทีเนาะ ในช่วงนี้ครับตั้งใจจะดูแลร่างกายภายนอกภายในนะครับโอเคก็ใช้โอกาสแบบนี้นะครับมันก็จะ ไปได้ไกลกว่าเดิมหรือว่าดีกว่าเดิมนะครับดีกว่าช่วงที่ผ่านมานะฮะเพราะฉะนั้นนะครับเรื่องเงินงานความรักสุขภาพนะครับ เนี่ยช่วงนี้พยายามเดินหน้านะฮะอย่ารอนะฮะบางอย่างอะไรที่เราพร้อมในระดับหนึ่งแล้วแต่ว่ารอจังหวะดาวโอเคก็ให้คำยืนยันว่าทำในช่วงนี้ได้เลยนะครับหรือว่าถ้ายังไม่พร้อมนะครับช่วงนี้นะฮะในเรื่องอะไรก็ตามหาข้อมูลนะฮะ หาข้อมูลให้พร้อมก่อนนะครับไม่ใช่ว่าเออดาวมาแล้วกระโดดทำเลยนะครับคุณต้องพร้อมด้วยภารกิจของเราก่อนนะครับหรือว่าสิ่งที่ควรทำทำให้ครบถ้วนก่อนนะครับแล้วจังหวะดาวมาคุณก็กระโดดทำในช่วงจังหวะที่มันดีนะครับนี่มันก็จะมีความคืบหน้านะครับในการหาข้อมูลต่างๆสมมติว่าคุณจะเปิดธุรกิจส่วนตัวนะครับหรือเปิด ร้านค้าออนไลน์ผมยกตัวอย่างนะครับ หรืออยากจะไปคุยเจรจาเรื่องสำคัญสำคัญอะไรก็ตามนะครับก็ แต่ยังหาข้อมูลไม่ครบนะฮะก็โอเคช่วงนี้ speed การหาข้อมูลนะฮะจะทำร้านหรือไม่ทำนะจะหาสินค้า product อะไรบ้างหรือจะวางรูปแบบระบบของร้านเราหรือว่าธุรกิจของเราอะไรอย่างไรบ้างนะฮะหรือบางทีอาจจะเป็นวางแผนชีวิตเราเองนะครับจะไปอยู่ต่างประเทศนะยกตัวอย่างนะฮะหรือว่าจะออกจากงานนะครับหรือว่าจะอยู่ต่อหรือพอแค่นี้หรือทำธุรกิจร่วมด้วยระหว่างที่ทำงานหลักอะไรนี่คือเป็นช่วงการวางแผนชีวิตนะครับในเรื่องต่างๆนานามันจะมีวิธีที่จะ หาคำตอบที่ สวยงามคำตอบที่สามารถจะสร้างประโยชน์ให้กับตัวเรานะครับดีเป็นพิเศษหรือว่าถ้าคุณมี บริษัทนะฮะมีร้านค้านะฮะแล้วตั้งการจะวางแผนนะครับในการตลาดต่างๆก็ใช้ช่วงเวลานี้นะฮะในการหาข้อมูลแล้วก็รีบสรุปนะครับในการวางแผนนะฮะฉะนั้นแปลว่าใดๆก็ตามช่วงนี้หลายๆอย่างมันเริ่มเดินหน้าไวขึ้นเราก็ต้องเดินวิ่งตามนะฮะจังหวะดาวมันมาเราก็ต้องวิ่งให้ เรียกว่าเหมือนกับรถไฟขบวนโชคลาภนะครับไอเดียปัญญามันมาเราก็ต้องวิ่งตามหรือกระโดดเข้าไปในรถให้ได้เพราะว่าถ้าเรามีไอเดียอยากทำอะไรก็ตามช่วงนี้รีบทำนะรีบ ปล่อยของออกมาก็ได้นะฮะในช่วงนี้นะครับโอกาสสำเร็จมีสูงนะฮะและนี่คือเรื่องราวของที่ดาวพฤหัสนะฮะดาวแห่งปัญญาโชคลาภความสำเร็จคนช่วยเหลือโคจรเดินหน้าแล้วตั้งแต่วันที่เก้าเป็นต้นไปนะครับเพราะฉะนั้นและแถมดาวพุธนะฮะเป็นดาวแห่งเรื่องของการติดต่อสื่อสารการตัดสินใจเรื่องสำคัญสำคัญนะครับถ้าโคจรพ้นจากมรณะนะฮะเดิมทีมรณะเนี่ยมันก็คิดอะไรตื้อๆตันๆหรือว่าติดต่ออะไรก็เรียกว่าผิดๆถูกๆนะครับมันก็โคจรขยับไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะครับแปลว่าจากนี้ไป เงินงานความรักสุขภาพโชคลาภนะครับหรือว่าตั้งใจทำภารกิจใดสำคัญสำคัญฮะให้ทำนะครับในช่วงจากนี้ไปนะฮะก็จะสำเร็จนะครับโอเคนะฮะก็ รีบเนาะแต่ว่าพยายามรีบด้วยความสุขุมนะฮะหาข้อมูลให้พร้อมก่อนแล้วก็ค่อยกระโดดลงมือทำนะครับโชคดีมีความสุขครับสวัสดีครับ